สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดู ไอ้หนุ่มตี ลูกผสมระหว่างไอ้หนุ่มตีกับไอ้หนุ่มซามูไรครับ XCMG XE135B เป็นรถขุดขนาด 13 ตันนะครับ นี่แกะกล่องสดๆร้อนๆกล่องไม่ได้เอามาพี่น้องนะครับ ลงเมืองบุรีรัมย์2คัน วันนี้ เดี๋ยวผมมีเซลล์น้องใหม่ครับนะเซลล์น้องใหม่จะ มาให้ความกระจ่างแล้วก็แนะนำตัวอ่ะเชิญครับ
สวัสดีครับผมสามภพ
อ่า
XCMG ครับ ดูแลภาคอีสานตอนล่างครับ โคราชชัยภูมิครับ
อ๋อ โคราชชัยภูมิบุรีรัมย์ด้วยป่ะ
แล้วก็อีสานตอนล่างด้วยครับ
บุรีรัมย์ด้วยป่ะ
ใช่ครับบุรีรัมย์
โอเค
ครับ
น้องพบเนาะ
ใช่ครับ
น้องพบชื่อเล่นเนาะชื่อพบ
ใช่ครับครับ
ลองวันนี้มาส่ง XCMG
ครับ วันนี้ก็จะมีรถขุดนะครับ XE 135B นะครับผม แล้วก็XCMG เนี่ยมันไม่ได้มีแค่รถขุดนะครับ ก็จะมีพวกเครื่องจักรงานถนนด้วย แล้วตอนเนี้ย
ครับ
ทาง XCMG ก็พยายามเข้าหา ลูกค้าภาคอีสานนะครับพยายามจะดูแล
ครับโอเค
แล้วก็ จะมีเครื่องจักรพวกงานถนนด้วยครับ พวกรถบดรถเกตรถปูยางด้วยนะครับ
ครับ
ตอนนี้อย่างแพนยางมะตอยก็จะมีมาลงที่ภาคอีสาน2ตัวนะครับ จะมีที่สุรินทร์แล้วก็อุดรนะครับผม
อืมครับ โอ้
ส่วนวันนี้เนี่ยจะมาส่งตัว รถขุด XE 135B ก่อนนะครับผม
ครับ ตัวนี้ ใช้เงินดาวแพงไหม
ตอนนี้มีโปรโมชั่น2อย่างนะครับ มีโปรโมชั่นแรกก็คือดาวเลือกได้
ครับ
เลือกลูกค้าสามารถเลือกเงินดาวได้ว่าจะดาวแบบไหน
ครับ
แล้วก็อีกโปรโมชั่นหนึ่งเป็นโปรโมชั่นเขาใหญ่ จากวันนี้ไปจนถึงเดือนมีนาคมนะฮะ ดอกเบี้ยเหลือ 0.65% นะครับ
อ๋อ
สำหรับรถขุด
ครับ
ไซส์ 22 ตันกับ 13 ตันครับ
ตัวอย่าง135นี่เราดาว 220,000เนาะ
ใช่ครับ
ออกรถได้เลย
ใช่ครับ
ผ่อน48เดือน
ใช่ครับ
รู้ไหมเขาผ่อนเดือนเท่าไหร่
50,000 ต้นๆครับสำหรับตัวนี้
50,000 อ๋อ
แล้วก็ดาว สำหรับโปรดาวเลือกได้เนี่ย มีสามารถดาวได้ถูกกว่านี้อีกครับ
ครับอ๋อเรามาคุยกันเอาเนาะอ่ะ น้องพบให้เบอร์เข้ามา
ผมสามภพนะครับ XCMG 098
098
858
858
5524
5524เอาอีกทีครับ
098
098
858
858
5524
5524 ดูแ
พูด พูดน้อยแต่จริงใจครับพี่
ลก็ภาคอีสานนะพี่น้อง
ครับ
ก็ติดต่อมาได้ส่วนการ PM เยอะไหม
10,000 ชั่วโมงครับ หรือ 48 เดือน
คันนี้10,000 ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วประกันอะไร ยังไงชิ้นส่วน
มีประกันชิ้นส่วนนะครับ เราจะมีตารางให้ลูกค้าดูเลยว่า แต่ละชิ้นส่วนเรามีการรับประกันยังไงบ้าง
ครับ อ๋อ ตัวเดินมีปัญหาเปลี่ยนให้ไหม
เปลี่ยนให้ครับมีเครื่องตัวเดิน
เครื่อง
พวกปั๊มต่างๆนะครับมีระบุเลยว่าเปลี่ยน
ครับ อ๋อ
ส่วนไหนว่าบ้างใช่
มีปัญหาเราดูแลให้เนาะ
เราไม่ได้แค่ว่าบอกว่าประกันและจบเราอธิบายเลยว่าประกันอะไรบ้างชิ้นส่วนไหนบ้าง
ครับ ตอนนี้มีศูนย์เยอะไหม ในเมืองไทยมีอยู่กี่ศูนย์
ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก10ครับแล้วก็จะมีแต่ที่ภาคอีสานเนี่ยตอนนี้มีโคราชกับขอนแก่น
นะ ขอนแก่นเนาะ
แล้วก็กำลังจะมีเพิ่มแถบ
อ๋อ
อีสานข้างบนอีกที่หนึ่งครับ
ครับ ตัว215นี่ดาวเท่าไหร่ขั้นต่ำ
215เนี่ยโปรโมชั่นตอนนี้นะฮะมีตั้งแต่ดาว 0% จนไปถึงดาว 20% ส่วน
อ๋อ 0% ครับ
อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีขึ้นตามลำดับจนไปถึงไม่มีเงินไม่มีดอกเบี้ยเลยครับผ่อนเลยไม่มีดอกเบี้ยก็มี
อ๋อไม่มีดอกเบี้ยไม่ต้องใช้เงินดาวก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
ใช้ดาวก็ได้
ใช่
มีให้เลือกหลายช้อย
ครับแล้วก็เรื่องสมมุติว่าลูกค้าอยากจะออกรถเงี้ยครับ
ครับ
มีแผนจะออกรถสามารถโทรมาปรึกษากันได้นะครับถามเรื่องสเปคได้ที่ศูนย์ก็เข้ามาดูได้มาลอง
อืม ครับ
test รถได้
ครับ
ประกอบการตัดสินใจครับไม่ใช่ว่าถามปุ๊บต้องซื้อมาคุยกันก่อนได้
อ๋อ มาลองได้มาคุยกันได้
ใช่ ใช่ครับ
เขา มีสายแยกให้พร้อมเลยเนาะ
ครับ ตัวนี้มีสายแยกให้พร้อมครับแล้วก็ใบแท็กเป็นใบ70
โอเค
standard มาให้เลย
เครื่องยนต์ก็ไดเรก
ครับ
โอเคอันนี้คือเป็นเซลล์ดูแลรับผิดชอบนะครับ
ครับ
เซลล์ภพหรือว่าสามภพนะสามภพ น้องใหม่ป่ะ
น้องใหม่
<laughs> อยู่
น้องใหม่ที่นี่
XCMG กี่ปีแล้วเนี่ย
อยู่มา6 เดือนแล้วครับ
อ๋อ 6 เดือนนะ
ครับ
อ๋อโอเคเอาเบอร์อีกรอบนึง
098ครับ
098
858
858
5524
5524 โอเค
ตามพบ XCMG ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับโอเค จบนะครับเซลล์สามภพอธิบายไปแล้วนะครับ นั้น XCMG ก็ โด่งดังไปทั่วโลกเหมือนกันนะครับติด top 10 ในโลกเรานะ มีเครื่องจักรหนักเยอะ แล้วก็ มีตั้งแต่ รถขุดรถบดรถเกรด เครื่องอัดยางมะตอยทำถนนเครื่องจักรถนนหนทางนี่มีหมดนะพี่น้อง ก็ถือว่ายิ่งใหญ่ในแดนแผ่นดินใหญ่อยู่นะครับ ผลิตภัณฑ์หรือว่าเครื่องจักรก็สร้างมาเยอะ XCMG XE 135B ขนาด 13 ตันนะครับ เครื่องยนต์ก็ Isuzu 4BG นะครับ 4BG 98 แรงม้า วัดรอบ 2,200 รอบต่อนาที แล้วก็ boom arm เชื่อมนอกเชื่อมใน เสริมด้วยแผ่นเหล็ก ข้างๆอีกนะครับ Roller 7ตัว carrier 1ตัว ใบแท็ก70 เซน ใช้เงินดาวน์แค่ 220,000ครับ ออกรถได้เลย แล้วก็ดูแลหลังการขาย PM ถึง 10,000 ชั่วโมง โอ้ ถือว่าเยอะครับนะ ถือว่าเยอะ วงกี 0.55 ครับ ประมาณนี้ 5 ฟันนะ ถือว่า สุดจัดนะครับ เรื่องความประหยัดก็โอเค การ PM โอเค ประกันนะครับ ดูแลหลังการขายแล้วก็ มีกล่องเครื่องมือให้นะครับ ยังใหญ่เลย สนใจสอบถามได้ครับ 0982723752 หรือว่าเข้าไปดู www China Machine จัดจำหน่ายแต่ ในประเทศไทยนะครับ XCMG วันนี้ลงบุรีรัมย์2คัน ถ้าต้องการสอบถามได้นะครับ ง่ายๆก็คือ รถ ประกอบหรือว่าผลิตที่เมืองจีนจริง แต่ว่าใช้เครื่องยนต์ญี่ปุ่นนะครับ ปั๊มญี่ปุ่น ตัวเดินก็ใช้ดูซานนะครับของเกาหลีใต้ เครื่องญี่ปุ่นอิซูซุไดเรกดูแลง่าย ปั๊ม ดูแลง่ายครับนะ ส่วนราคาตัวนี้ถ้า2 ล้านกลางๆพี่น้องผ่อนเสร็จนะ พูดไปพูดมาก็วกไปวนมา สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck พี่น้องเลย มักไลค์ก็จัดไปนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ